แต่บ่มีอันคำสอนพระพุทธเจ้านำความจริงออกออกมา มาเว้า มาอธิบายให้พวกเฮา ฟังมาเปรียบมาเทียบกับชีวิตจริงพวกเฮานั้น บ่มีผู้ใดรู้จักหยังจักคนเด้ พวกเฮากับสัตว์ก็คืออันเดียวกันบ่ต่างกันเด้ แต่ว่าคนคันว่า คือทำลายทำลายผู้อื่นได้มากกว่า ซื่อๆนี่แหละ คิดเบิ่งเด้อแต่เฮาเกิดมาหาอยู่หากิน เด็กบ้านนอกเฮาเนาะหาเห็ด เห็ดแพรก ไล่ตักแตนหา ไหวแมงกินูน หา ไต่แมงกินูนหาอยู่หากินงมไปบ่ต่างจากไก่บ่ต่างจากสัตว์อื่นๆเด้คือกันเบิด ฝนตกไหมไล่ตั๊กแตน เก็บเห็ดแพรกเก็บเห็ดอันน้ำเกิดน้ำหน้าไป เนาะบ่ฮู้ว่าสุขบ่ฮู้ว่าทุกข์จักมันอีหยังมีแต่อยากได้ก็ได้หาได้หากินเนาะ และจัง หอดย่ำกบย่ำเขียดหาไต่กบจับเขียดจับปลาหาปลาหาปูหาสอนหกสอนหวกสอนกบ ไปมีแต่หากับหาหาความตายก็บ่คิดพอ <laughs> เออแต่เจ็บถ้าปวดถ้าป่วยก็ จมดาไปตามผีตามสางตามผู้นั้นตามผู้นี้ เราอยู่หันผีผู้นั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนะงมไป นั่นแหละที่เพิ่นว่าสัตว์คือพวกเฮานี่แหละ บ่ต่างจากสัตว์ได้งมหากินไปบ่จัก ขอให้กูได้หลายเป็นพ่อนะ นะพวกหาหอยก็ได้อยากหอยได้หอยหลายๆหาปลาก็อยากได้ปลาหลายๆ หากบหาเขียดก็อยากได้หลายๆ เออ นะสัตว์สัตว์คือกันเด้อพวกเฮา เออบ่ได้เคยคิดว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเขาก็เจ็บก็ปวดก็หาอยู่หากินคือเฮาเด้เนาะ คิดแต่ว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารเขาเกิดมาเป็นธาตุรองรับ หลายๆอย่างที่ตัวเองบ่เคยคิดพ้อเลยนะ หาตั๊กแตน จังซี่เด็ดแข้งเด็ดขาเด็ดปีก คิดว่าเขาสิเจ็บสิปวดบ่บุเนาะ เออได้แมงคับแมงคามากอะ เอามาผูกข้อมันก็แก่งบินไป พวกเฮานี่โหดร้ายเลย นั่นแหละในความโหดร้ายเนี่ยก็ย้อนกลับคืนลงไปหาสัตว์อันเก่านั่นแหละ อันที่พวกเฮาหาเห็ดหาอยู่หากินหาทำลาย ทำลายทำลายเล่นซื่อๆก็มีเด้ ขี้ข้านขาก จับมาเล่นจับมา เอาบังกะโพกยัดใส่ปากจูด เออพวกเด็กน้อยผู้ชายแน่ก็ ยิ่งขี้โกะยิ่งขี้เกียมไปเนี่ย คิดอยู่บ่ว่าเขาเจ็บเขาปวด ความจริงแล้วก็คือกรรมที่มีต่อกัน เกิดเกี่ยวหมุนเวียนกันไปกันมาทำลายทำลายกินกันไปกินกันมาอยู่สั่นเด้ เนี่ย <coughs> นั่นแหละเป็นจั่งซั้น พวกหาสอนกุ้งสอนหยังไปก็พอหยิบใส่ปากไปหยิบกินไปเลยเด้เนาะ อีหลีนี่เด้ ได้แมงอีกแมงหยังแมงหิควายคันบ่เอา <laughs> เออไปเฮ็ดมาคิดเบิ่งแล้วนี่นี่แหละคือ ถ้าเฮาบ่พ้นถ้าเฮาบ่หลุดบ่พ้นเฮาได้รับเบิดทุกเม็ดทุกหน่วย ทุกกะปิเลยเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ บ่ว่ายุงบ่ว่าหินบ่ว่าหยังก็แล้วแต่รับเบิด บ่ว่าไปแง่ไข่มดแดงตะกี้ เฮาไปแง่เขาตะกี้เขาก็แง่เฮาอยู่พอส่ำนี้เด้นี่แหละจังว่า หากินกันไปมุนมั่วกันไปอยู่พอส่ำนี้ เออ เฮาเบิ่งคือพวกคนป่าจังซี่แหมเขาก็หาล่าสัตว์มากินนี่แหม เออกินลิงกินคาง กินงูกินหยังไป กินกันไปกินกันมาอยู่ตลอดสังสารวัฏอันนี้เด้จบบ่เป็นเด้ และจังว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือความจริงที่พระองค์นำออกมาแสดงนี่ หายากหายากเลย ท้องฟ้ากับปลายเข็มนี่มันธรรมดาเด้ แล้วก็นานๆที่มีแสงฮิปปี้ขึ้นมานิดเดียวไหมเออทางไปนิพพานนี่ไหมคือธรรมะพุทธเจ้านี่แวบขึ้นมาแวบเดียวนี่ไหม เออนานๆที่มีที่หนึ่งเด้เป็นอสงไขยอสงไขยเด้ นั่นแหละจังแวบหนึ่งไป แต่ขนาดนั้นยังยังบ่ทันได้รู้เรื่องหยัง นั่นแหละจังว่าพวกเฮามาสั่งสมเอา อย่าลืมกันแล้วกันทุกอย่างที่ ที่เฮ็ดเขาที่เขาเฮ็ดเฮา คือเฮาเฮ็ดไว้ก่อนเบิด แหละถ้าผู้ใดบ่อยาก รองรับหยังก็ มา เออตั้งใจฟังเมื่อตั้งใจฟังแล้วก็มี การฟังย่อมเกิดความเห็นความเปรียบความเทียบ การคิดเปรียบเทียบหาความจริง สรุปลงกับประสบการณ์ของตัวเอง มันสิเวียนว่ายกันอยู่จั่งซี้มันสิฆ่ากันกินจั่งซี้ เออเฮากินเขาเขากินเฮาเออก็สัตว์ก็กินสัตว์นั่นแหละมันสิมีหยัง นั่นแหละถ้าอยากพ้นจากสัตว์ก็ต้องวางตัณหา คือภิกษุนักบวชบวชเข้ามาแล้วนั่นน่ะตามธรรมดาแล้วเฮาก็เห็นโทษมันหลายอันหลายอย่างแล้วแหละในชีวิตจริงเฮา เป็น ความเห็นโดยธรรมชาติของมัน แต่ว่าสิถอนความเห็นถอนความยึดมั่นถือมั่นถอนความรู้สึกนั่นได้จังใดก็เลยต้องมาอาศัยฟังธรรมะพุทธเจ้านั่นแหละมันจึงสิถอนได้ <coughs> คือเฮาเห็นโดยธรรมดาเฮาเห็นคนเกิดเฮาเห็นคนป่วยเฮาเห็นคนตายเนี่ย ผู้ใดก็เห็นว่าเกิดว่าดับผู้ใดก็เห็นธรรมดาธรรมดาอยู่ เออแล้วก็หลายๆอย่างที่มันสลดใจโดยบ่มีผู้สอนก็มีเด้ล่ะ ขี่รถไปดีๆเห็นรถชนกันป่วงผู้นั้นตายมั่งผู้นั้นแขนขาหักมั่งโอ้มันบ่เที่ยงแท้เนี่ย นี่คือธรรมชาติของมันอยู่แล้ว แต่คนคนเฮามันก็ต้องมีความนึกเข้ามาได้คือกันนั่นแหละ เนี่ย เห็น หลายๆอย่างที่เป็นประสบการณ์เห็นคนเกิดแก่เห็นคนเจ็บแล้วคนคนตายจังซี่น้อมเข้ามา เฮ็ดจั่งใดสิออกจากตัวนี้ได้นะเมื่อการได้การได้ฟังย่อมเกิดความคิดเมื่อความคิดย่อมเกิดการสรุปผลเมื่อสรุปผลย่อมเกิดความเห็นเมื่อเกิดความเห็นแล้วเรามีความอยากออกหาวิธีสิดิ้นรนออกนั่นแหละภิกษุนักบวชทั้งหลายถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยบ่อยากได้บ่อยากเป็นหยังแล้วการปฏิบัติกับบ่แม่นแนวยากเลยแค่ประคองข้อวัดปฏิบัติของตัวเองแค่บ่คิดไปถึงข้างนอกส่ำนี้ก็สำเร็จละแค่บ่คิดไปถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นอดีตอนาคตก็เกิดบ่ได้ละเอออยู่กับตัวเองนะเพิ่นให้เลยเพิ่นเลยให้เฮาหันหาเลื่อนแห่งใจอยู่ให้หาที่อยู่ของตัวเองอยู่กับตัวเองเออวิธีเพิ่นก็บอกไว้ง่ายแล้วสติปัฏฐานสี่อย่าออกจากนี่อย่าออกจากกายคือลมหายใจความคิดเด้คำว่าอย่าออกอย่าคิดออกจากลมเด้ออย่าคิดออกจากความรู้สึกในตนเด้ออย่าคิดออกจากความคิดคือพยายามคุมตัวเองอยู่ในนี่คุมอยู่ในลมนี่คุมอยู่ในความรู้สึกของตนนี่เอออย่าให้มันออกไปหาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือธรรมแหมมันก็เห็นธรรมในธรรมลึกล้ำเข้าไปคือเห็นอนิจจังเห็นทุกข์เห็นอนัตตาเห็นความเกิดความดับเห็นความเสื่อมความเสื่อมสลายเห็นความบ่จีรังยั่งยืนนั่นแหละเอออะไรจังว่าปฏิบัตินั้นมันมันบ่ได้ยากหรอกเฮาบ่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปทุกข์ทรมานเออว่าตอนนี้กูกำลังสมาธิอยู่กูกำลังปฏิบัติกำลังนั่นอย่าเฮ็ดเสียงดังอย่าเฮ็ดรบกวนอย่าอันนั้นอย่านี่หรอกเพียงแต่ว่าประคองความคิดของตัวเองอยู่ในลมหายใจอยู่กับลมหายใจมั่งอยู่กับความรู้สึกแห่งกายมั่งปีติมั่งเออเจ็บปวดร้อนหนาวก็รู้อยู่ในนี่แหละมันบ่ไปไสเด้เจ็บปวดร้อนหนาวหิวหนาวก็เฮ็ดให้มันอุ่นสิร้อนก็เฮ็ดให้มันเย็นไปจังซี่หนึ่งแหมเจ็บปวดตอนนี้ก็เยียวยารักษาไปแค่ไปซ้ำตายนึงเด้นี่ความคิดเฮาบ่ไปปรุงแหมความคิดเฮาบ่ไปอยากได้นั่นเป็นนี่นี่แหมเออแม้แต่การอยากหูทิพตาทิพแนวมันก็บ่จำเป็นเลยแค่นั้นมันบ่ได้มีหยังยากเลยถ้าวางตัวอยากออกตัวเดียวนี่บ่มีปัญหาดอกแล้วเอาวิธีวิธีควบคุมความคิดเจ้าของก็แค่อยู่กับลมนั่นแหละบ่เอิ้นบ่ซั่นสิเอิ้นว่าสติบ่สติก็ระลึกบ่ก็คุมนั่นแหละคุมความคิดเจ้าของให้มาอยู่กับลมซะเพราะว่าความเคยชินมันน่ะตั้งแต่ตื่นขึ้นเท่านอนหลับคนมันคิดอยู่นำผู้อื่นเบิดมีความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจนำผู้อื่นเบิดตามธรรมดาโดยโดยการเห็นธรรมชาติโดยเห็นความเป็นของมันจังสั่นคนเกิดมาตายเบิดนี่เฮาก็รู้อยู่ผู้ใดเกิดมาก็เจ็บไข้ได้ป่วยเบิดเฮาก็รู้อยู่เด้แต่ว่าเฮ็ดจังใดเฮาสิอยู่กับตัวเองเป็นนี่นะนั่นแหละความรู้ทั้งเบิดโดยธรรมะบัดนี้ที่เฮาได้ยินได้ฟังมา ยินมาฟังมาเปรียบเทียบลงตัวเองเฮ็ดจั่งใดวิธีเฮาสิดับได้ก็คืออยู่ในลมหายใจนี่อยู่ในความรู้สึกนี่กายเวทนาจิตของตัวเองนี่นี่อยู่แค่นี้หนึ่งเด้แต่ว่าจำเป็นต้องเอาตัวเองไปปฏิบัติให้ให้เจ็บให้ปวดให้ลำบากหรือเฮ็ดให้เจ้าของคือคุ้มมันเกินไปความอยากมันเกินไปกันแค่แค่บ่อยากละเฮ็ดอยู่ซื่อๆโลดฮอดยามกวาดตากวาดตาฮอดยามบิณฑบาตบิณฑบาตเออบ่มีอิหยังก็อ่านหนังสือนั่งท่องบทนั้นบทนี้ที่โลกเขาใส่มั่งเฮ็ดอยู่ส่ำนี้บ่ได้แม่นบ่แม่นว่าพระอรหันต์ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ดอกพระอรหันต์แค่บ่อยากเท่านั้นล่ะมีหยังเลยง่ายๆนึงเด้แค่บ่อยากหยังอารมณ์ความรู้สึกมันสิเกิดได้จังใดแต่มันบ่อยากหรอกผู้ใดมาว่าจังใดมันก็ซื่อๆอยู่ได้ล่ะเพราะว่ามันบ่มันบ่อยากบ่อยากดีบ่อยากได้บ่อยากเป็นบ่อยากได้บ่อยากดีบ่อยากมีบ่อยากเป็นอิหยังเฮ็ดซื่อๆอยู่จังซี่ธรรมดาธรรมดาอยู่นะประคองไว้ซ้ำตายหนึ่งเด้ว่ามีหยังเด้คือว่าเว้าอยู่ตลอดดอกรวยก็รวยแค่ตายนั่นแหละป่วยแล้วรักษากันแล่นหาหมอนั่นหมอนี่ก็รักษาไปตายนั่นแหละมันสิมีแมงหยังก็ยังว่าด้วยครับผู้ใดมีความรู้ก็รู้ไปตายนั่นแหละเท่านั้นบ่รู้ก็บ่รู้ไปตายคือกันนั่นนี่แหมบ่ควรสิเข้าไปยึดเอาอีหยังดอกนะนั่นแหละความรู้โดยพระไตรปิฎกก็เป็นสิ่งดีท่านน้อมนำเข้ามาเทียบตนเด้แต่ว่าความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ถ้ายึดแล้วออกไปว่าคิดว่าเจ้าของเป็นผู้รู้เอออันนั้นก็ไปเกิดใหม่เออรู้รู้แต่ว่ารู้ไปเกิดใหม่เพราะว่าบ่รู้ตัวเองใครอยากได้ความจริงให้หันเข้ามาอยู่ดูกายของเจ้าของเองอยากเห็นความจริงรูปกับนามกายกับใจขันธ์ทั้งห้าอันเดียวกันเบิดเว้ามานี่มันบ่ได้ไปไสดอกมันอยู่นี่นี่คือความจริงสิได้ความจริงละกะละอยู่หม้องนี้บ่ได้ไปละในหนังสือแหละ อยากได้ความจริงให้เบิ่งกายกับใจใจคือความคิดเบิ่งกายคือเบิ่งลมนี่แหละเบิ่งลมเบิ่งความรู้สึกเจ้าของเองนี่เบิ่งอยู่แค่นี้ได้ความจริงเออละได้พร้อมพวกนี้ก็อยู่ในในลมเจ้าของเองอยู่ในความรู้สึกเจ้าของเองละไปแล้วเออบ่ได้ไปละในหนังสือนะแต่ว่าวิธีปฏิบัติเฮาเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เข้าไปปฏิบัติแบบคุ้มเจ้าของให้จนถึงว่าต้องเวลานี้นั่งสมาธิ สองสาม ชั่วโมงเด้อเวลานี้เฮ็ดนี่เวลานี้บ่เฮาบ่มีเวลาเพราะว่าเฮาเบิ่งลมหายใจเฮาได้ตลอดเวลาเป็นจังซั่นได้วิธีการแล้วก็ไปฝึกหัดเอาเองแหละอย่าลืมเด้อว่าเฮ็ดสิ่งใดไว้ได้รับเบิดทุกรูขุมขนจักว่าล่ะถ้าเฮาบ่พ้นนะเนี่ย เนี่ยแต่กี้เฮาบ่ฮู้จักหยัง เป็นเด็กน้อยส่ำหนึ่งตื่นขึ้น คือพ่อหาอยู่หากินได้หาไรตักแตนหาเก็บเห็ดแผด เนาะเห็ดแผดนำไร่นำนา เก็บเห็ดเฟืองหากินหมักม่วงหากินหมักม่วงป่าหายิงขี้กระปอมพวกผู้ชายพวกผู้หญิงก็หาสอนหวกสอนกุ้งหาเปิดเขียด เออโอ้ย บ่สลดสังเวชตัวเองบ่ไผก็ดีเนาะหาอยู่หากินย่านแต่บ่ได้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็หาย่านแต่ลูกบ่ได้กินคือกันเด้ มันคือวนเวียนอยู่พอสำนีเนาะผู้เป็นพ่อไปนะหา คิดย่านลูกบ่ได้กินจังซั่นจังซี่มีเบิดเด้พอเอาหยังได้เอาเด้ มันมันเป็นตะเลโตนเจ้าของบ่ เนาะ นั่นแหละถ้าอยากออก เออ เห็นอันนี้ก็เห็นความจริงได้คือกันล่ะ เกิดมาหากินซ้ำตายไปก็เลย พวกเขาก็บ่ต่างจากสัตว์ดอกเคี้ยกินแต่ละมื้อแล้วก็ออกมานอนหลับไอ้เข้าไปนอนหลับนอนหลับตื่นขึ้นก็ออกจากค้อนบินไปหาพากันกินไปคือไก่นี่แหละเออใหญ่ไปแล้วก็ไปมีครอบครัวไผครอบครัวมันมีลูกไผลูกมัน เออเวียนกันไปเวียนกันมาอยู่พอส่ำนี้แหละ จักยามใดสิจบเนาะ พวกเฮามาหลงอิหยังอันนั้นอันนี้อยู่นี่เนาะ บ่ต่างกันดอก กับไก่ คือไก่คือหมานั่นแหละบ่ต่างกันเลยอันเดียวกันเด้ เลี้ยงลูกใหญ่แล้วมันก็ไปหากินไผกินมัน บ่บ่ต่างอีหลีเด้ ลูกแต่ละคนก็มาตีพ่อฆ่าแม่แย่งเอานั่นเอานี่คือกันเด้เนาะ หมามันใหญ่ขึ้นมากัดพ่อกับแม่คือกันคือกันแต่พวกเฮาก็เป็นคือกันเบิดนั่นแหละ เออเอามาคิดเบิ่งดีๆเด้อมันน่าสงสารตัวเองบ่ นั่นแหละ เฮาต้องเห็นลึกเข้าไปในความอยากตัวเองนะถอนถอนนี่ เป็นคำเว้าของซื่อดอกถ้ามันเห็นลึกเข้าไปแล้วมันจะอึ้งเองดอกนะ เออมันสิจุกเข้าไปในข้อดอก จุกอกแน่นอกเข้ามาโลดดอกมันเห็น จุกเข้าไปนั่นแหละ บัดนี้ถ้าเฮาเห็นจังซี่แล้วเฮาก็สิไปสนใจใส่ใจไผ เออสิไปจับผิดจับถูกไผ เออ แม่นบ่ล่ะสิไปอยากได้อีหยังอีก แต่อรหันต์เฮายังว่าอยากได้บ่อยากเป็นอยู่แน่มันสิไปยากอิหยังบัดนี้ ซื่อๆอยู่ ซ้ำสิมีชื่อเสียงซ้ำสิมีนั่นมีได้นี่สิมีไปหยังสิได้ไปหยังสิเป็นไปหยังนี่นะ นั่นแล้ว แต่ว่ามันบ่ได้แม่นของ ยากดอกแต่เห็นตัวนี้แล้ว คิดพ้อว่าล่ะแต่ละคนหาอยู่หากินลำบากขนาดใดเนาะ นี่แต่อยากได้กับอยากได้ บ่ย้านเขาเจ็บเขาปวดเพิ่นเด้เนาะ เออเวลาเกี่ยวข้าวได้แมงมันก็เด็ดขาออก เด็ดปีกออกใส่ถุงเสื้อไว้บางทีก็ลืมเน่าคาถุงเสื้อถุงส่งเนาะ เออนี่นะชีวิตบ้านนอกเฮาแหมเฮาเว้าตามประสบที่เฮาประสบเองเด้เฮาบ่เว้าจินตนาการเฮาเว้าเรื่องของเฮาอีก บอกผู้ชายไปหาใส่เบ็ด ไต่กบไต่เขียดไป หลายอย่าง พวกผู้หญิงก็หาเปิดเขียด <laughs> สอนฮวกสอนกบเห็นไหม หาอยู่หากินกันไป ยามใดเฮาสิหวิดออกจากวงจรอันนี้นี่แหมเนาะ เออ นั่นแหละ วิธีหวิดก็คือบ่ต้องอยาก เออ แล้วก็กลับมาอยู่ในตัวเอง หวิดแน่ พ้นแน่ อยู่ในฮูดังเจ้าของนี่ อยู่ในความรู้สึกในเจ้าของนี่ เบิ่งความคิดเจ้าของนี่ จบแน่ นั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดเอาเด้ เออ เพิ่นได้แต่บอกแนะแนวทางเด้ ให้บ่ได้ นั่นละ พอ